เดี๋ยวมาส่องดูเลขธูปรัฐบาลไทยนะคะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะคะ หลายคนกำลังเดินทางกลับต่างจังหวัดกลับบ้านกันนะคะก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าปกปักรักษานะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าโชคดี รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2มกราคมนะคะ จะตรงกับใบแนวทางที่ นำมาฝากกันหรือเปล่านะคะ ใช่จริงๆด้วย อุ๊ย อุ๊ยใช่จริงๆด้วย ใครอะใครคอมเมนต์น่ะ อุ๊ย อุ๊ยใช่จริงๆด้วย ใครเมื่อกี้ใครคอมเมนต์อุ๊ยขนลุกเลยนะ อุ๊ยเธอ ใครคอมเมนต์เมื่อกี้ ลองไปดูข้างหลังมาซันโอ๊ย พูดเหมือนตาเห็นเลยนะ อุ๊ยเธอ พูดเหมือนตาเห็นเลยว่ะ ป้า ใครเนี่ยใครคอมเมนต์พูดเหมือนตาเห็นมากเลยอะเมื่อกี้ เอ้า ไม่ได้กลับด้านดูสิเนี่ยเขา เนี่ยปั๊มมาแบบเนี้ยใช่ไหมอันนี้ก็คือเท่ากับด้านหน้าไง เอ้าธูปไทยค่ะเห็นไหมเราก็ต้องเข้าใจว่าตรงเนี้ยคือด้านหน้าอยู่แล้วถูกปะ ไว้ อีหลีดินี่ วันนี้ถวายบายสีปู่ย่านะคะ ถวายบายสีปู่ย่านะคะขันห้า นะคะนี่เห็นไหมพรุ่งนี้วันพระนะทุกคน เออใช่จริงๆด้วย ถ้าไม่เห็นคอมเมนต์นะก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าต้องคือข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ไอติมจะได้ดูแนวทางดูตัวเลข ใครพอจะทราบไหม วันจันทร์เนี่ย หรือว่าเขาจะปิดปีใหม่แล้วทุกคน วันจันทร์เนี่ยมีใครพอทราบไหมว่าลาวพัฒนาออกหรือไม่ออก จะได้ดูตัวเลขให้ ออกปกติไหม ลาวพัฒนา10อะไรคะ มีใครพอจะทราบไหมคะ ลาวพัฒนาวันจันทร์เนี้ยออกปกติไหมหรือว่าเขาหยุดปีใหม่แล้ว ไอติมจะได้ดูตัวเลข มีใครทราบไหมคะ มีใครทราบไหมมีใครแบบพอจะหาข้อมูลได้ไหม ว่าลาวพัฒนาออกหรือเปล่าวันจันทร์เนี้ย หรือเขาหยุดปีใหม่ ทุกคนลิงก์ด้านล่างนะคะ ยังไม่มีใครทราบใช่ไหม ยังไม่มีใครทราบใช่ไหมว่าออกไม่ออก อุ้ยทูบกลับด้านนะคะเราต้องปังแน่ๆเลยวันเนี้ย ลาววันจันทร์ออกค่ะโอเค ลาววันจันทร์ออกค่ะขอบคุณมากๆค่ะจะได้ดูตัวเลขนะคะลาววันจันทร์นะคะ จันทร์ออกปกติค่ะแต่เราหยุดวันที่1โอเค รับทราบ นะคะ โอเคอุ้ย10อะไรเนี่ย ยังไม่หยุดค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ออกปกติมั้งค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ออกปกตินะโอเควันจันทร์ถือว่าออก10อะไรอ่ะ106หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ วันจันทร์ออกค่ะแต่วันพุธหยุดหนูเห็นเขาประกาศอยู่หวยลาวโอเครับทราบค่ะ เอาเป็นว่าเรารับทราบวันจันทร์จัดหนักจัดเต็ม เมื่อวานนี้ใครถูกรูด6บ้าง6บน6ล่างนะ10อะไร เลขธูป10อะไร เลขธูป10อันนี้เป็นธูปรัฐบาลไทยวันที่2มกราคมนะทุกคน 10เดี๋ยวรอให้แบบตัวเลขเราชัดก่อนนะ เดี๋ยวลงให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับใบแนวทางแล้วก็เลขธูปเดี๋ยวอัปเดตที่หน้าเพจอีกรอบหนึ่งนะ โอเคทุกคน106วาซาน106นะคะจุดธูป รัฐบาลไทยนะคะ วันที่2มกราคมนะคะ106นะคะทุกคนแคปหน้าจอเลย06ซื้อติดไว้แล้วนะโอเค อ่ะวันที่2มกราคมขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวเราเจอกันวันจันทร์นะโอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ฮานอยแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันจันทร์เป็นหวยลาวนะคะ โอเคทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลวันหวยลาวนะคะลาวพัฒนาออกปกติค่ะถามในบ้านค่ะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันจันทร์เจอกันนะคะหวยลาวนะคะธูปนี้เป็นธูปรัฐบาลไทยขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดี